สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ขยายนะคะตั๊กแตนนะคะ เป็นสองคอกแล้วค่ะ เอฟ ซี นะคะ เอ่อเมื่อกี้นี้เอ่อเก็บนะคะทำความสะอาดแล้วก็เก็บตั๊กแตนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ
แค่
นี่นะคะ น้องอั๋นก็ไหนลูกดูโชว์หน่อย เก็บไปเมื่อกี้นี่ โอ้ได้สามถุงแยงนะคะ
ขายไปแล้วสองโล
แล้วก็ ขายไปแล้วสองกิโลแล้วก็ยังมีอยู่นะคะ อยู่ที่ตู้เย็นเนาะแล้วเอาเข้าไป อัดฟิตไว้แล้วค่ะ อันนี้ก็มี เอฟ ซี ใช่ไหมพ่อ
เอฟ ซี เหมาไป
ไปที่โคกหนองนาบ่สองกิโลนะคะ
โรงทาน สองโลพอดีเลยนะ
เออ เดี๋ยวเราก็จะให้มันไม่ได้กินหญ้าแล้วค่ะ เราเอาไว้ถึงเย็นนะคะ ถึงเย็น
ให้มัน ให้มันออกก่อนให้มันไข่ออกทีออกก่อน
เออ เดี๋ยวเราจะดูนะคะตั๊กแตนตัวเล็กค่ะ
ห้อยไว้ก่อน
นี่นะคะ มาดูกันนะคะ อันนี้เพิ่งเพิ่งเริ่มออกนะคะ อันนี้มุ้งนี้ ก็ประมาณห้าหกกล่องนะคะ ห้าหกขีดนะคะ โอ้ยเบบี้เล็กนะคะโอ้ออกวันนี้เหรอเนี่ย
เดี๋ยวออกตอนเช้านี่แล้ว
ป้าออกเมื่อเช้านี้นะคะ อันนี้ป้า ด น้องอ่านนับไหวไหมลูก โอ้โหเยอะมากเลยค่ะ
เกินสามร้อยตัวแล้ว
เกินสามร้อยตัวน้องอ่านบอกนะคะนี่ อันนี้แค่วัน เริ่มวันแรกนะคะ ออกมานะคะป้าดนี่ค่ะกำไรล้วนๆก็คือนี่แหละเราได้ไข่นะคะ ที่จะขยายพันธุ์ต่อนี่เองนะคะ
นายขา คุณนายขาเหตุเกิด เหตุเกิด
อะไรเหตุเกิดอะไรคะพี่
เกิดเหตุ
เกิดเหตุอะไรไปดูก่อนสิน้องอันไปดูพ่อก่อน
หาที่ออก
นี่นะคะ อันนี้ที่อยู่ใน นี่นะคะ ในรังโฟมนี่นะโอ้โห เดี๋ยวเอาน้ำมาฉีดอีกค่ะ ถ้าถ้าฉีดให้หน้า เอ่อมะพร้าวนะคะ ชุ่มมันก็ออกเยอะเลยค่ะ อันนี้ก็นับไม่ได้เลยนะคะ นี่โอ้ย อันนี้ตั๊กแตนนะคะ ที่เราเห็นขาวๆนี่ใช่หมดเลยค่ะ ออกดีแล้วค่ะนะคะ แต่ว่าช่วงหนาวๆนี่เราก็ต้องอบนานหน่อย เพราะว่าอากาศมันเย็นค่ะ โอ้นึกว่าจะไม่ออกเสียแล้วนะคะ เอฟ ซี นี่ ที่อยู่ตามรังโฟม นี่ อันนี้ กินอาหารเป็นแล้วนะคะ เอฟ ซี นี่ เขากินหญ้าได้แล้วนะ โอ้โห แบบเยอะมากเลยค่ะนะคะ เหมือนตอนแรกๆนั่นแหละที่เราเอามาเลี้ยง มีลุ้นทุกวันแรกๆนี่โอ้โหลุ้นแบบลุ้นมากๆค่ะ เอฟ ซี อันนี้ก็ลุ้นยังลุ้นอยู่เหมือนเดิมนะคะ ช่วงแรกๆนี่คุณแม่ว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีเนาะ หรือว่าไข่เน่าหมดแล้วนะคะ หรือว่าเป็นยังไงอบไปสิบวันนะคะ ก็เพิ่งเริ่มออก สองสามวันนี้แหละนะคะ ที่เห็นเห็นกัน นี่นะคะ อันนี้เขาเรียกว่า ปลาทังก้านะคะนี่เราก็จะไม่ขยับมุ้งนะคะ หรือว่าไม่เลื่อน ปกติว่าจะย้ายไปอยู่ฝั่งนู้นแต่ดูอีกทีแล้วออกหมดแล้วค่ะ ก็เลยไม่ได้ย้ายเลยนะคะ นี่กำลังทอดหมูนะคะ ตอนนี้ทานข้าวเช้ากันก่อน โอ้ยนะคะนี่ พากันแทะหญ้าแล้วล่ะ ถ้ามันโตนี่นะโอ้โหนะคะ นับไม่ไหวเลยแหละ อ่ะเดี๋ยวคุณแม่จะยกออกจาก แต่จริงๆเอาไว้ใช้เป็นเกาะกำบังก็ได้ค่ะนะคะ ลังโฟม เนี่ย นี่นะคะ อันนี้เมื่อเช้านี้คุณแม่เทอ่า ยองมะพร้าวนะคะ หรือว่าขุยมะพร้าวออกจากลังโฟม เพราะว่าตั๊กแตนมันเยอะ ก็เลยยกออกไปนู่น เมื่อกี้นี่เจอนะคะ รูขาดนิดนึง ตั๊กแตนออกประมาณร้อยนี่แหละนะคะ แต่เราก็พากันจับหมดแล้วค่ะ เอฟ ซี เหลือประมาณสิบยี่สิบนี่แหละ เดี๋ยวก็ มันออกไปมันก็ตายค่ะ ตัวเล็กๆแบบนี้นะ ถ้าตัวใหญ่นี่กลัวอยู่มันจะไปกัดอะไรเขา แต่ถ้าตัวเล็กนี่ออกไปมันไม่เกินวันหนึ่งมันก็ตายนะคะ เพราะว่า มันยังตัวอ่อนอยู่ โอ้เยอะมากเลยค่ะนะคะ นี่แหละ อันนี้ก็ประสบผลสำเร็จไปอีกเรื่องนะคะ การเลี้ยงตั๊กแตน แต่คราวนี้เราจะไม่ให้เอานานนะคะ ถ้าสมมติว่าไข่รอบเดียวนี่เราจับตัวเขาเลย เพราะว่าช่วงหน้าหนาวนี่ก็ มันก็จะตายนะคะ ทุกวันทุกวันทุกวันค่ะ เอฟ ซี มันหนาวด้วย เกี่ยวกับอากาศด้วย แล้วก็จะประคับประคองให้ถึงหน้าร้อนค่ะ เขาก็จะโตเร็วนะคะ ช่วงหน้าหนาวก็จะประมาณนี้แหละ ดูแลยากหน่อยนะคะ นี่นะคะ ภารกิจจับตั๊กแตนนี่ลูกตัวนี้นี่
เอ้าหลุดออกเลย
ตรงดินทรายนี่ลูกตรงดินทรายอีก โอ้ยเกิดเรื่องจนได้นะคะนี่ เออนั่นแหละป้องเข้าป้องเข้าถุงก่อนเออเดี๋ยวเราไปรูดใส่ มุ้งนนเด้ออันนี้มันยากนี่ เอฟ ซี นี่อันนี้เราก็มาเย็บไว้แล้วนะคะนี่
ไม่ไปปิดไม่ผู
ปิดไหน
ปิดปะ
ปิดปากมุ้งบ่โอ้ยังไม่ได้ปิดเลยอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวคุณแม่ไปปิดก่อนหนูก็เก็บเอานี่ตัวนี้อีกหนึ่งตัว ภารกิจจับตั๊กแตนตัวเล็กนะคะโอ้ย จับเอาลูกจับเอา
เชียว มากับสูตรนี้นะ
นะคะน้องอันจะพาไปเก็บมะเขือกินกับป่นปลานะคะ ส่วนชายใหญ่ก็ลวกผักนะคะลวกผักดอกแคที่พ่อเก็บเมื่อวาน
กระดิ่งมันก็เหนียวแล้ว
โอ้ผักกาดเราเต็มเลยลูก เห็นไหมผักกาดเรานะนี่หอมแล้วก็ขึ้นเต็มหมดแล้วนะ
ที่ประกาศ
นี่ผักกาดมันยังไม่โตมันยังเล็กอยู่ที่มันเป็นเขียวๆนั่นแหละเป็นเนาๆนี่ เอาเก็บเลยมะเขือต้นแหลนี่ นี่แบบนี้นะมันมันแก่แล้วนะลูกนะนี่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  เอฟ ซี นี่อ่ะ ถอดรองเท้าเลยบอกนี่นะคะได้แล้ว
ถูกโต๊ะ
อย่าเอามันเล็กหลายกะ นี่มะเขือนะคะ เก็บกินอันนี้คืออาหารเช้าเรานะคะยังไม่ได้ทานข้าว ลูกชายก็ไปหยอดน้ำกรดมาเมื่อกี้นะคะนี่เก็บเลยลูก นี่นี่นั่นนะใช้ได้หมดเลยนั่นนะ
ครับ
เอออย่าเอาหลายเล็กเออนั่นแหละเอาไปเลย อ่ะได้เท่าไหร่แล้วเก็บไปเรื่อยๆ
พรุ่งนี้ที่ไหนวะ
เออเก็บเลยลูกโตนะเดี๋ยวมันก็แก่ เดี๋ยวจะไปดูมะเขือไข่เต่าก่อน มะเขือไข่เต่าก็มีนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยว โอ้นี่ลูกนี่เก็บเลยแบบนี้ หากินได้สบายสบายเพราะว่าเราปลูกไว้แล้วเด้นี่นี่นี่ดกมากเลยนี่มาเก็บน้องอันนี่ โอ้โหอันนี้เป็นพวงเลยลูกนี่สามนะคะนี่ อันนี้ก็สามารถเอาได้เลยนะคะ นี่โอ้ลูกละคำแล้วอันนี้ นี่ นี่มาอีกตรงนี้ไหนนะอันใหญ่ๆนะ ต้นนั้นใหญ่ๆมากเลยลูกนี่นี่ดินก็เหนียวแล้วเพราะว่าดินมันเหนียวมากดินก้นบ่อ เห็นไหมนั่นแหละ อู้อันนี้แก่แล้วน่าจะกินได้หรือเปล่าลูก
ไหน
นี่นี่นี่อันนี้แหละ นุบ เปิดดูเลย
โอ้ เอาไปอันนี้เอาไปต้ม
เอาไปต้มต้มใส่ไข่บ่
แล้วก็เอาไปตำ
เออตำใส่ไข่
ต้มแล้วก็ตำนี่แม่เมืองตี
ไหนเนาะเมื่อวานนี้แม่เห็นอยู่ตรงไหนนี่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 มะเขือมะเขือไข่เต่านี่นี่ ซื้อซื้อกี่ต้นนะพ่อว่าวันนั้นนะนี่นี่นี่ นี่มันเหมือนไข่เต่าเลยนะคะขาวๆแต่ว่าเราทำไมเห็นต้นเดียวเนาะ ที่เหลือเป็นมะเขือเล็กหมดเลยนี่ นี่นะคะเขาเรียกว่ามะเขือไข่เต่าไหนหนูอ่านได้ โอ้ยน่าทานมากอ่ะเก็บเลยลูกเก็บอีก
ลูกละคำเลย
เรากินหลายคนนี่นี่ เก็บเอาเก็บเอาเลยนี่ นี่ อันนี้มะเขือตอแหลนะคะนี่ โอ้ย นี่ได้แล้วนะคะ เอฟ ซี นี่มากิบมากินข้าวด้วยกันนะคะเช้านี้ น่าจะพอแล้วนะลูกเนาะ
แต่ว่าโอ้ยเหนียวตีน
นี่ พอแล้วค่ะเพราะว่ามีทั้งผักด้วยนะคะผักลวก
โอ้
น้ำยางพอได้อยู่เมื่อเช้า
หลาย
โอ้แม่คิดว่าจะไม่ได้นะแห้งๆแบบนี้นะ เต็มหรือยัง
ล้นบางอันกะ
โอ้ยล้นนะคะดีใจจังเลยที่มันล้นเนาะ ไปไปกินข้าวอย่าเล่นดิน
ดินเริ่มเต็มตีนอยู่
<laughs>
ป่านจะเกิดใหม่
รองเท้าไหนไหนดูสิโอ้โหได้รองเท้าใหม่เลย <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะเราก็พากันทานข้าวก่อนค่ะเดี๋ยวก็ เตรียมนะคะทำอย่างอื่นต่อไปค่ะนะคะต้องขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่ตามดูคลิปย้อนหลังให้ช่องแม่ออฟกกอกนะคะแล้วก็มาเติมกำลังใจให้กันและกันนะคะ ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปหน้าค่ะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ